ไปดู เวลาฮิวไปเช็คเนี่ยมันจะไปเช็คแชมป์
สวัสดีครับวันนี้ เรามารีวิวนะครับ
ของยุโรปนะอะไรแบบนี้
การ์ดบัดดี้ไฟท์ นิวไดร์ฟภาคใหม่ชุดใหม่นะครับ
หรือว่าอเมริกาประมาณนี้
พบกับ N B N
เติมไม่ได้นะครับน่าจะถูกต้องครับคุณเหมียว
BT01 ครับ -1 แล้วก็-2นะครับ โดยในคลิปนี้เราก็จะรีวิว-1กันก่อนนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
ค่อยๆพูดกันเถอะเดี๋ยวไปเข้าคลิปนู้น
-1 นี่มี Dragon World และก็ Danger World ครับผม
ผมบอกแล้วว่าน่าจะมาทุกวัน
เวลา
มาทุกวันใช่เลย
สมมติใครที่อยากได้เนี่ย
ที่ไม่ได้มาจริงคือวันอาทิตย์
สามารถ search ได้นะครับที่
ก่อนนั้น
ร้านเรานะครับ
ที่พี่พงษ์หลับยาว
n-bt01 ก็จะเจอทั้งสองชุดเลยแล้วก็มีของเสริมต่างด้วยนะครับ
หลับยาวอยู่วันหนึ่งแม่งไม่ไหว แพ็คตั้งแต่
ส่วนลิงก์ที่จะเข้าไป search ก็คือลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
11 โมง วันเสาร์แล้วจัดเก็บการ์ดแล้วมีไลฟ์นั่งคุย
ไม่ใช่ลิงโจ๊กเกอร์นะลิงเสิร์ชนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมัน
แล้วก็แพ็คจนถึง
แวนการ์ดนี่เราดูบัดดี้ไฟอ่ะ
บ่ายโมงวันอาทิตย์
อ่ะของใหม่ก่อนนะ
มาเริ่มกัน
บ่ายโมงครึ่ง
ของใหม่ก่อน
เอ้าเกือบลืมเลยนี่ไง
หลับปุ๊บ ตื่นมาอีกที 5 ทุ่มไม่ไหว
ติงกระโดดมาสามตัวเอ้ยกับหัว นี่ อันแรกนะครับเป็นกล่องนะครับ พี่แจ็คไนท์เรานี่เองด้านข้าง
อยากไหนอยากไหน
นี่มีทาสุคุคุงสุดหล่อด้วยนี่
เป็นกล่องราคาเท่าไหร่ครับ
ลูกค้าประจำที่พอทำงานเป็นนี่
ราคา 110 บาทเท่านั้น
พวกที่บอกพอทำเป็นพอทำที่ในใจที่
ต่อไปก็จะเป็นนี่
เราเนี่ยสุดยอดไอ้พวกพอ
สลีป
sleeve นะครับ
ทำได้พอทำเป็นเนี่ย
ลายยักษ์ไนกับทัสคู
เจอมาเยอะใช่ไหมฮะสิ
นี่ดูดีๆนะ
คง
นี่มีความ ขอบฟิงขอบฟิงด้วยนี่
มีกี่ซองนะครับเนี่ย
มี60ซองครับผม
เดี๋ยว
ราคาเท่าไหร่ครับ
นั่งอัพคลิปแป๊บหนึ่งนะคุยไปดูไป
ราคา 220บาท แล้วก็นี่ลาย
นั่งใส่ลิงก์ก่อน
แฟกดราก้อนเวิร์
ดรา นี่ขอบฟิงขอบฟิงนะครับ210เท่ากันนะครับ ไปช้อปปิ้งกันได้ ใครอยากมีเก็บไว้สวย
เก็บทำไมเอาไปใช้สิ
ๆ เออ ใช่ เอาใช้ ถูกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
เราเปิดมานะครับ ฟุบ นี่ ตัวแรกเลยเป็นตัว
ดรัมบังเกอร์ดราก้อนเป็นตัวหน้ากล่องที่ไม่มี buddy gift call cost จ่าย1 gauge soul charge 1
ทางนู้นเขารีวิวการ์ดอยู่นะมันก็เลย
soul มีความสามารถ soul guard
มีเสียงเข้ามานะ
โหย
ความสามารถมีแค่นี้แหละอธิบายง่ายๆเลยนะการ soul charge เนี่ยนำการ์ดไปสู่จากกองตามจำนวนที่เขากำหนดนะเข้าสู่
โนซีบอกลูกแก้วซะแล้วแต่แดด
soul ส่วน soul guard เนี่ยก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ออกจากสนาม นำ soul เนี่ยลง drop zone แทนการนำออกจากสนาม ตามนี้นะจริงๆชุดเนี้ยชุดใหม่ๆเขาจะมีเขียนอธิบายเอาไว้ให้ด้วย
ใครจะฟังรีวิวไปก็ได้นะ
อ๋อ เขียนที่บ้าน
ลองดูที่การ์ดเขาจะมีเขียนอธิบายไว้ ใครที่ยังไม่รู้ก็อ่านจากการ์ดได้แต่ชุดหลังๆเขาคงเอาออกนะไม่งั้นเขาก็คงไม่ย่อหรอก
เบื้องหลังการทำคลิปนะครับ
ใน
นี่เห็นไหม
นี่ไงด้านเดี๋ยวนะ
พี่บอลใส่เสื้อลิเวอร์พูล
เรากระโดดไปดูด้านหลังนี่เขาจะมีอธิบายไว้อย่างนี้
สีเหลืองตาสีเขียวอยู่ตรงกลางอก
ใครสงสัยตัวไหนก็พอสไปอ่านได้เลย นี่ครับ
ซื้อแล้วก็ไปอ่านได้
ใช่ อ่ะ ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า
ตัวต่อไป
ฟึบ
สุดยอดมังกรเกาะเหล็กบัสเตอร์แคนนอนดราก้อน call cost เป็นไซส์3นะลืมบอก call cost จ่าย 2 gauge soul charge 1มี
อ๋อมีให้ดูไซส์ด้วย
soul guard แล้วก็ double attack แล้วก็มีบอกด้วยว่า soul guard เนี่ยคือการนำการ์ดเป็นสุด X ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้
พี่กดกล้องหลังอยู่นะสองคนนั้นน่ะอย่าทำอะไรพี่เลนนะมึง อย่าไปเคลียร์ไข่กันเล่นนะเว้ยกูเปิดกล้องหลังอยู่นะ
ต่อไป
แต่แดด
ต่อไปเลยครับ
ดัมบังเกอร์ดราก้อนบาเรียเบรเกอร์มี
ปั๊บ
buddy gift ด้วยแล้วก็คอจ่าย2 gauge แล้วก็มีความสามารถ penetrate
ดูความสามารถ
เขาจะอธิบายว่าเมื่อการนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งที่อยู่ในช่องกลางสำเร็จ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามค่า critical ของการนี้
โอ้ย
ความเสียหายเนี่ยถือว่าเป็นความสามารถความเสียหายจากความสามารถการ์ดนะ
เหมียวบอกไม่เป็นไรครับ
แล้วก็การทำลายสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่า monster ต้องลง drop นะ
เหมียวบอกคนทำคลิปอ่ะนะ
ถ้าทำลายสำเร็จแล้ว monster มี soul guard เนี่ยก็เอา soul ออกเพื่อให้อยู่ในสนามต่อถูกไหม
คลิปที่เราเห็นกันอยู่ในครับ
มัน
อยู่ต่อ
ทุกวันเนี่ยมีแค่นี้ครับ
ก็จะถือว่าถูกทำลายเหมือนกัน
โอเค
เพียงแต่มันไม่ออกจากสนามแค่นั้นเอง
พี่พงษ์เต่าใหญ่เขาไม่มีสีดำใช่ครับไม่มีครับ
ขอโทษครับ
ใบต่อไป
ต่อไป
พรามบังเกอร์ดราก้อนมีความสามารถเดียวเลย Penetrate
อายุ อย่าว่าพี่เอาสิ พี่เราสิใช่ไหม
ส่วนค่าสถานะต่างๆ
คุณเหมียวหัวเราะมา
ไซส์อะไรอย่างเงี้ยก็ดูตาม
เหมียวว่าผู้ที่หาย
ตามการ์ด
การ์ด
ง่วงเลย
ได้เลย
ได้เลย
ว่าเขาสิหรอ
มาดูความสามารถครับ เอา penetrate บอกแล้ว
Penetrate มีความสามารถเดียว ช่วงชุดแรกก็อย่างนี้แหละความสามารถก็จะน้อยหน่อย ชุดหลังก็จะยาวพืช
อ่า
เป็นพระคัมภีร์
ตัวต่อไปดูตัว
อัศวินมังกรมา ซาคาโดะ ขอจ่าย1 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามจากความสามารถของ
เห็นมือพี่บอลไหม
เผ่าตำนาน
มือพี่บอลก็
โม่กองการ์ดเรา1ใบฮิว1 หน่วยและเขาก็อธิบายมาว่าการโม่กองการ์ดเรา
ยื่นให้กล้องดูเห็นไหม ฮิวก็คอยอ่านอยู่ข้างนอกเห็นไหม
เนี่ยคือการนำการ์ดตามจำนวนที่ระบุไว้เนี่ยลง
เนี่ยแหละมาทำอย่างนี้แหละครับ
drop zone แล้วก็ heal เนี่ยเขาบอกว่าเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มตามจำนวนที่มันกำหนดนะ
บนแล้วดูกล่องข้างล่างเนี่ยเละไปหมดเลยเห็นไหมตรงพื้นนะ อันนี้คือกล่องที่
อ่าดูรูปใช้พีไซส์
พี่แกะการ์ดส่งวันนี้นะเยอะมากเลยเนี่ย
บอกฮิว1 หน่วยก็เพิ่มพลังชีวิต1หน่วยอย่างนี้
ตัวต่อไปเลยครับ
กล่องพวกนี้เละๆเนี่ยแกะเละ
อัศวินมังกรอเล็กซานเดอร์ไม่มีความสามารถวานิลาดีๆนี่เอง
ก็ส่งวันนี้แหละ
ดูความสวยงามของมันแล้วก็
แล้วก็เก็บไปบ้างแล้ววันนี้
นี่
แต่พุงพี่บอลใหญ่ไหม แหมเขาแววเลยมึง แน่ได้ยิน
เฮ้ยเท่เท่
อย่าหัวร้อนนะพุงมันสั่น
Steel Gauntlet Dragon 1ครั้งต่อ turn เมื่อการนี้ถูกโจมตีโดยการ link attack ใน turn นี้การนี้ได้รับ defense บวก 1,000 link attack ก็คือนำ monster หรือว่าอาวุธเราเนี่ย
คุณโอ๊ตบอกว่า
ร่วมกันโจมตี
ของเรา
เฮ้ย defense 7,000
ตั้งแต่2 ตัวขึ้นไป
มา
เรียกว่า link attack
วันหลังผม
defense 7,000นะ
defense โคตรเยอะเลยเดี๋ยวบวก 1,000
จะสั่งบ่อยๆอ๋อขอบคุณมากครับ คุณออสใช่ไหมเนี่ย
น่าตัวต่อไปครับ
อัศวินมังกรแม็กซิมิเลียน
อ๋อร้านพี่ดีมาก วันหลังผมจะสั่งบ่อยๆอ๋อพิมพ์สั้นๆอย่างนี้เข้าใจแล้วครับ
อเลกีเอ้ยไม่ใช่แม็กซิมิเลียนเฉยๆ
มีความสามารถ
ขอบคุณ
เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม
ด้วย
แสดงอัศวินมังกร1ใบบนมือ
SKD บอกว่ามีแฟกดำดาร์กเนสไหมครับ
นำการนั้นเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นเราจั่วการ์ด1ใบ
เฮ้ยเราเช็คคลิป
เป็นความสามารถไม่ได้บังคับนะเพราะเขาเขียนว่าสามารถ
บอลคลิป แฟกดำดาร์กเนสเหลือไหม เอ๊ะพิมพ์ซ้ำหรือกูอ่านซ้ำวะเนี่ย
ตัวต่อไปครับฮิว
ไปต่อไปครับ
เวลซีบอกผมละเครียดเครียดอยากได้ตัวโซบลัส
อัศวินมังกรฮันนิบาล
เปิด7ของลิงก์
เมสบี้ไม่ใช่นะ
เฮ้ยสวยเฮ้ยสวยนะ
ฮันนิบาลเฉยๆ
โอ้ยแจกไปหมดแล้ว
เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม
ป่าช้าไป
จ่าย1 gauge สามารถจ่าย1 gauge นะ
สักรอบ2 เดือนก่อนมั้ง
เลือก monster ตำนาน1ใบจาก drop เราใน turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power บวก 1,000 เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะพูดผิด1ใบบนสนามนะเมื่อกี้น่าจะเผลอพูด
อ่า
drop หรือเปล่า
นอนนอนบอกดอ
ถ้าจ่ายก็บวกได้ใช่ป่ะ
พีจีเพลมูลหาจากไหนครับฟอย
ใช่จ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะมันสามารถ
สามารถ
เพลมูล
มันไม่ใช่ค่าคอร์สด้วยนะมันเป็น
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะมันอัดคลิปอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวถามให้
ความสามารถ ใ
อ๋อ
ถ้าอยู่บอกพี่ยู7ล่างแล้วใช่ครับพี่ยูมี7ล่าง
บต่อไป อัศวินมังกรชองดาร์ด เมื่อการนี้เข้าสู่สนามสามารถ call monster ตำนานจากบนมือเราหนึ่งใบโดยจ่าย
ร่างแรกฮิวหลังเกม
call cost มีความสามารถเดียว
ผมบอกแล้ว <laughs> ฮิวหลังเกม ร่างสองก็คือเมื่อกี้ครับที่เผยตนออกมากระทืบคนล้มก็เหยียบทันทีครับ
Spike Shoulder Dragon call cost จ่าย1 gauge หากการนี้อยู่ช่องกลางการนี้
เวลสิทธิ์บอกว่าแล้วใน Shopee ไม่มีสักร้านเลยพี่พงศ์ผมโดนในกลุ่ม
power บวก 2,000 ดีเอ้ยร้ายเหมือนกันนะทาง power 5,000 คี3
หลายบาทแน่นอน อ๋อ คือ มันเป็นตัวแจกกันในร้านเขาจะกล้าขายแล้ว
อืม
ต่อไปราทิวชิวดราก้อน
หุย
เขาห้าม
น่าอยู่ทาจินะใบเนี้ย
โปรโมห้ามแจกอ่ะเอ้ย
สวยอ่ะ
ไม่มีความสามารถนะใบนี้
ทุยห้ามขายอ่ะ
มีความสามารถ มีความสวยงาม
ต่อไปครับ
แต่เฮ้ยแต่เท่ว่ะ
อัศวินมังกรลีโอนิดัส
คุณเหมียวบอกว่าแบบฟอยหลังการ์ดนะ
เฮ้ย
เมื่อการนี้ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งโม่กองเราหนึ่งใบ
พี่
เราสามารถนำ monster ตำนานไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง
ยูบาปแห่งราคะ
drop ของเรา
เอาทำไมพูดค้าไม่พูดครับอ่ะ
เข้าสู่ช่อง gauge การโม่ก็บอกไปแล้วคือการนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองเนี่ยลงช่อง
พี่ยูบาปแห่งราครับสิ
drop zone
เวลสิเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ อายุบอก7ล่าง7บาป
ต่อไปครับ
Dragonic Destroy
พี่บอลบอกว่าเกลียดพี่ฮิวล่างสองที่สุดเลย ชอบล้มแล้วเหยียบ
Cast Cost อันนี้เป็นเวทแล้วนะจ่าย2 gauge ทำลายมอนหนึ่งใบในสนามคู่แข่ง
อ่าโอเค
แค่นี้แหละ มันมีแค่นี้
หน้าตาดุดันมาก ชอบครับเฮ้ย
ใบต่อไป Night Energy Counter เลือกอัศวินมังกรที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบบนสนาม monster นั้น power บวก 3,000 defense บวก 3,000 และได้รับ counter attack จนจบการต่อสู้ counter attack ก็คือ ถ้าหากว่า monster ที่มีความสามารถ counter attack เนี่ยถูกโจมตี แล้วตอนจบการต่อสู้ยังคงอยู่ในสนาม สามารถสวนกลับไปหา monster ที่โจมตีมาได้ ถ้าเกิดเป็นการ link attack เนี่ยก็จะเลือกได้แค่ใบใดใบหนึ่ง ไม่ได้สวนทุกตัวนะ
อืม
การสวนก็คือเอาพลังโจมตีของตัวที่ถูกโจมตีน่ะ เอากลับไปวัดเทียบกับพลังป้องกันของตัวที่โจมตี
แล้วเดี๋ยวนะมันมีเคาน์เตอร์ด้วยคือมันสามารถใช้ในจังหวะ
มันเป็นเคาน์เตอร์มัน ใช้ turn ฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วใบเนี้ย
อ่า
หรือใช้ตอนเราบุกก็ได้ สมมติเราทางโจมตีไปปุ๊บเขาใช้อะไรมาทำให้พลังโจมตีเราน้อยกว่าเขา อาจจะเพิ่มพลังป้องกันอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ใบนี้สวนได้
เอา
ต่อไป
นี่
Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้า
ราคาไงพี่พงษ์ ปัญหามันก็ต้องราครับสิ
ใบสุดเก่ง
แล้วก็ชิลนี่สลิปไง
ผู้ชายพูดก็ต้องราครับสิ
<laughs> ใช่
ร่ายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งและเราไม่มี monster ในช่องกลาง
เบื้องหลัง การอัดคลิปจบลงแต่เพียงเท่านี้
เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและก็ชาร์จ1 gauge
ส่วนพี่วิวอยู่ตรงนู้น
อ่า
พี่วิวนั่งกินเขาอ้าวนึกว่านั่งลงของนั่งกินขนมอยู่มาแบ่งเลย
ต่อไป
ต่อไ
ผ
มาแบ่ง
ป
นึกแห่งมังกรเซตเมื่อร่ายการนี้เสร็จแล้วนำการ์ดใบนี้ไปวางด้านซ้ายมือล่างของสนามเราช่องนี้เลยเนี่ย
เลย
พอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
นี่บอก อ๋อ มาอ่านต่อกลับมาอ่านต่อ
ช่องเซตอยู่ตรงนู้นนะ
ไอ้ฮิวมันหลอกเห็นไหมฮิวมันหลอกยึกยักทำหลอกแล้วบอกว่านึกว่าหมด
Cast Cost นำการ์ด 3ใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่
ฮิวมันชอบหลอก
soul ของการ์ดนี้ในสภาพคว่ำเคาน์เตอร์
นี่ก็อร่อยนะ
ถ้าเรามีพลังชีวิต3หน่วยหรือต่ำกว่าสามารถแสดงการ์ดทุกใบใน
พี่บอลเพิ่งบอกกินแล้วแสบคอกินอย่างนี้กู
soul การ์ดนี้ เลือกมังกร เลือก monster นะที่เป็นมังกรเกราะเหล็กไม่เกิน1 ใบจากที่แสดงทั้งหมดนั้นน่ะ
อ่า
call ลงสนามโดยจ่าย call cost จากนั้นทำลายการ์ดนี้
ลาเคิร์ฟ <laughs> เปลี่ยนจากลาคาเป็นลาเคิร์ฟ
เซตนี่ครับวางไว้ตรงเซตอะ ไป
ต่อไป Dragonic Heal อาการนี้ heal ได้สูงสุด 4 หน่วยเท่านั้นเขาจำกัด max มานะ CN slash turn เนี่ย มันมาจากคำว่า card name
เอาใคร อยากหาสินค้าอะไรแจ้งได้
per turn
นะ
Card name per turn
card name per turn หมายความว่าใน1 turn เนี่ย จะใช้การ์ดที่มีชื่อเนี้ยได้เพียงแค่ใบเดียว
อ๋อ
ก็ตรงตัวเลยคือ card name per turn แต่เผื่อน้องๆไม่รู้จัก
นี่ฟื้นตัว
ความสามารถคือเรา heal 1หน่วย
นะครับดูครับ
จากนั้นเรา heal 1หน่วยตามจำนวนการ์ด buddy gift ที่หงายอยู่ใน buddy zone เรา
เฮ้ย
แต่ผลรวมทั้งหมดเนี่ยต้องไม่เกิน 4 ซึ่งเป็นข้อจำกัดข้างบนที่มันเขียนไว้
โอเค
เอา
หมอก
มาต่อมา cast cost จ่าย1 gauge ลืมบอกชื่อฝืนผืนฟ้าในกำมือ
พวกแปะลิงก์นี่
เอ
เป็นการ์ด name per turn เหมือนเมื่อกี้นะเคาน์เตอร์นำ
ใช้มือถือนี่สะดวกจริงนะ
monster ทุกใบในสนามเรากลับขึ้นมือ
ยกกลับขึ้นมือเลย
หมาเซเว่นไปไล่คนขี่จักรยานฝนตกด้วย จะล้มตายนะ
ต่อมา Twin Attack Tactic
ถ้าล้มจะเอาเรื่องกับใครว่าหมาหน้าเซเว่นไปเอา
เซต
เฮ้ย
เมื่อ
เรื่องเซเว่นได้ป่าวะ
รายการนี้นะนำการนี้ไปยังช่องด้านซ้ายมือร่างของสามเราคือช่องเซตเมื่อกี้นะ
นะ
แต่ตอนนี้มันทุดกบไปแล้ว
เราสามารถเซตได้ มากกว่าหนึ่งใบไหม
เซตกี่ใบก็ได้ถ้ามันไม่ได้กำหนดมาไว้ในการ์ด
โอเค
ความสามารถของมันนะ1ครั้งต่อ turn one per turn ก็คือ1ครั้งต่อ turn นะ เมื่อ monster บนสามคู่แข่งถูกทำลายจากการ link attack สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย แล้วก็อันนี้มันกำหนดมาว่าเราสามารถเซต Twin Attack บนสนามได้เพียง1ใบ อันนี้กำหนด อันนี้คือในกรณีที่กำหนดมา
เหมียวบอกว่าคุณเหมียวบอกไม่น่ามีคนถามแล้วมั้งเงียบๆ
โอเค
ถ้าไม่กำหนดมาก็เซตกี่ใบก็ได้
เลย
หน้าซ้ำเนี่ยเซตได้เรื่อยอยู่แล้วแต่ถ้า
ฟอยชุดไหนครับ
เอาพูดผิดถ้าหน้าไม่ซ้ำอ่ะมันเซตกันกี่ใบก็ได้อยู่แล้วแต่ถ้าหน้าซ้ำ
ดึกแล้ว
อ๋อ
มันจะแล้วแต่การ์ดบางใบก็กำหนดมาบางใบก็ไม่กำหนด
คุณเหมียวบอกฟอยอะไรครับ คุณนอนบอกฟอยชุดไหนอะไรวะ
ครับผมต่อไปเลย
Dray of the Dragon
อ๋อเพลมูล
วันแห่งมังกร
Cast cost จ่าย1 gauge ทำลาย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเพลมูลรอแป๊บนึง
monster ทุกใบในสนามคู่แข่ง เราไม่สามารถสั่งโจมตีได้จนจบ turn
คุณกิต 446บอกว่า มาไม่ทันโค้ด 150อีกแล้ว
เป็นการ์ดที่ควรมีติด
มันก็รีเรื่อยๆนะ
deck นะ อย่างน้อยใบหนึ่งอ่ะ
เอาไว้ล้างอ่ะ
เอาไว้ล้างสนามเพราะเผื่อเราตีไม่เข้าแล้ว gauge มันจ่ายแค่1เอง
อืม
แต่มันจะมีข้อเสียคือเราจะตีไม่ได้
รอก่อนคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีช่วงหยุดมีช่วงหยุดแป๊บเดียว
ใช่ใช่ใช่
ต่อมา
คุณเหมียวบอกว่า ตายร้านหมดหายากมาก
Dragonic Shoot เคาน์เตอร์ทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่งที่มี power 3,000 หรือต่ำกว่า
ตบ
นอนบอก 150รอ
การตบเด็กไงฮะ
การตบเด็กการตบเด็ก
5 ทุ่มจริงว่า5ทุ่มยิ่งยากนะพี่ว่า
ต่อมาอันนี้คือ
นี
ลอง
บอก
่
ดู
ไปแล้วตอน
ฝนก็ตก
ระเบิดตั้น
ตอน
เอาตกเอา
เอามัดเหล็กดาโกนัคเคิล
ที่เราตั้นเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ
equip cost จ่าย life 1หน่วย Volcanic Charge เมื่อการนี้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งชาร์จ1 gauge แล้วก็ความสามารถต่อมา Counter Active Volcanic Burst สามารถจ่าย1 gauge หากทำใน turn นี้ การนี้ power บวก 2,000 ถือว่าบวกเยอะเหมือนกันนะ แต่ power ตั้งต้นมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ใช้ตีเข้า life อะใบเนี้ย
เดี๋ยวนี้ไอ้ภาคที่2,000ร้องหูเยอะหูเยอะ
เยอะๆแต่ผม 2,000
ก็ต่อไป
ไอ้ภาค กลับไปภาคหลังนี่เอื้อ
ชึบ
Gargantua Punisher ไล่การนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต 4 หน่วยหรือต่ำกว่า
กาก้าแม่งแค่แท็กล้านหนึ่งบ้าไปแล้ว
โดยเราและคู่แข่งไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง cast cost จ่าย 4 gauge การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก ความเสียหายจากความสามารถนี้ไม่สามารถถูกลดลง แล้วก็สร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่ง 4 หน่วย
อืม
เป็นไม้ตายสั่งตายนั่นเองในช่วงภาคแรกๆ
อ่า
แล้วก็เป็น buddy gift นะครับ ดัมบังเกอร์ดราก้อนบาเรียเบเกอร์มันหมายความว่า ถ้า buddy ของเราเป็น ดัมบังเกอร์
แม่
ดราก้อน
คลิป
บาเรียเบเกอร์เนี่ย ถ้าเราทำการ buddy gift เราจะได้การ์ดใบนี้ขึ้นมือ
ลิงก์กูก็เยอะเหลือเกิน
แล้วก็ความสามารถของมันนะเลือก buddy บนสนามเราหนึ่งใบใน turn นี้การนั้น power บวก 1,000 ความสามารถที่
โอ้โหถ้าพิมพ์ในคอมเนี่ยพิมพ์เร็วมากเลย พิมพ์ในนี้ที่พิมพ์ช้า
2 คือเรา heal 1 หน่วย
มันก็ไม่ค่อยช้าแต่ว่าเธอเปรี้ยวคอม
ก็คือได้รับพลังชีวิต
ใช้ได้
นะแม่ง
1หน่วย
ทั้งสองอันเลยเหรอ
เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่อ้าวอะไรกูโดน
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่งเหรอ
อะไรบ้างเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค อ่ะของ ดราก้อนเวิลด์ก็ หมดแล้ว
ต่อไป
ต่อไปก็ เป็น
buddy gift แดนเจอร์เวิร์ทำไมมันเอา buddy gift ไว้ตรงนี้เนี่ย
เออมาเลยขึ้นมาก่อนอ่ะมา
buddy gift ขึ้นก่อนก็ได้
มาแล้วก็ดูเลย
ไปทำมันสองคลิกนะ
มังกรนักสู้
ขีดหนึ่งขีดสองนะ
มังกรนักสู้เดมอนกอดอนโกดอนกอดอนโกดอน
นาดากอดอนบ้างอ่ะ
buddy gift ก็ถือว่าเป็น buddy gift นะของเดมอนกอดอนเคาน์เตอร์เลือก buddy บนสนามเราหนึ่งใบใน turn นี้การนั้นได้รับ defense บวก 2,000 แล้วก็ความสามารถที่ 2เรา heal 1 หน่วย
บันทึกครับพี่น้องมา
เหมือน
ต่อละ
ก็ดีนะ เป็นใบที่ดีทำให้เดมอนกอร์ดอนเนี่ยเอาไป
อ่า
combo กับเดมอนกอร์ดอนเลยทำให้มันหนา
ตรงกิ้งไม่แก้
ขึ้น
BB03 เล่นง่ายไหมครับ
เดี๋ยวของเรนเจอร์เราขอขยับกระดานหน่อย
มัน ก็ได้นะถ้าฮิวมันบอกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะได้ดูเรนเจอร์กันเต็มๆนะครับ เขาจะขยับกระดานหน่อย
ยอสิบอกฟอยนี่ดูตอน ตาละล้าเริ่มแสบตา
มาต่อกันที่เรนเจอร์แล้วครับ
เอาละ
ตอม
ตัวแรก
อาร์เมอร์ไนท์เดมอน
อยากบ้าฟอยเนี้ย
เฮ้ยเท่ว่ะ
call cost จ่าย 2 gauge และนำ monster 1 ใบบนสนามเราลงช่อง
คุณหมีบอกง่ายนะอ่านเล่นได้ดิ
drop ความสามารถมีอย่างเดียวเลยคือ Double Attack
แต่ BT12 นี่เล่นง่ายกว่า
โห
Double Attack ก็คือ
เดิมนะ
เมื่อจบการโจมตี
เอาอยู่บอก
ครั้งแรกแล้วการนี้จะกลับมา
พุ่งของมาแล้ว
stand เกิดผลแค่ turn ละหนึ่งครั้ง
จริงน้ำมันบอกมันโกง
แล้วก็
อืม
เลยแหละ
จะไม่ทับกับ Triple Attack หรือ Quadruple Attack
นี่ไงปืนหลายกระบอกยิงซ้ำปังปัง
บอกเลยว่าไอ้กุ้งกิ้งเนี่ย วงแตกจริงๆ
ต่อไปครับ
อาจจะที่เขารีจักรวาลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะกุ้งกิ้งก็ได้นะ
มังกรขวานคลอเดสดอแคสนี่หว่าไม่ใช่ดอแคส
ดอแคส
call cost จ่าย1 gauge
พี่บง ผมไม่สืบมาแล้วว่าทำไม
การ์ดได้รับ
คนถาม BD12 เยอะแท้
พิมพ์มาผิดหรือเปล่า ต้องน่าจะบอกว่าการนี้นะ
ผม
การ
อืม
สืบในกลุ่มเพราะในกลุ่มเขาเปิดบีแยกแคน
นี้ได้รับ critical บวก1 ตามจำนวนมังกรขวานคลอ
แต่เขาไม่ได้เปิดแบบกล่อง
ดอแคสในช่อง drop ของเรา แต่เขาเขียนมาแค่การได้รับนะ แต่เดาว่าน่าจะการนี้แหละ คงพิมพ์ตก
พลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พลังเยอะพลังเยอะ
แต่ขี้น้อยแต่ว่า
แต่ก็เป็นตีหนักมากพี่ใช่
ยิ่งตัวเองอยู่ใน drop
เนี่ยบอกใช่
เยอะ
ยิ่งบวกคี
อ่า
หรือจะทำแยกแคนก่อนดีนะ
เนี่ยต่อมา
เพราะว่า
อัมเมอร์ไนท์โกเรม
วันนี้
เมื่อการนี้ถูกทำลายจากความสามารถ
คิดแต่คิดเขา
ของเวทมนต์คู่แข่งสามารถจ่าย
เปิดการ์ดให้ดูแล้วไง
life 1หน่วย หากทำนำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง
แม่ในเน็ตมันก็เก่งทั้งไวเหลือเกินนะ
gauge
ครับ
มันจะแบบแยกแคนเต็มเลย
มีดีแค่ยืนขวางตีน
8,000นะ
<laughs> ต่อมา Armor Knight เมดูซ่าความสามารถเดียวเลย penetrate ก็คือตีทะลุนะ
อ่า นี่มีเก็ตนี่กระบอกอะไรกระบอกเก็ตติ้งเหรอเนี่ย
งั้นเดี๋ยวลองดูก่อนจะทำบ้าง
หกลำกล้อง นี่พระเอก
มังกรนักสู้เดมอนกอร์ดอน buddy gift นะความสามารถแรก call cost จ่าย2 gauge นำ monster 1ใบใน3เราลงช่อง drop แล้วก็ soul charge 2ใบ แล้วก็มีความสามารถ soul charge ไอ soul guard กับ counter attack
ว้าว
นนนบอกว่า06
ไปเลย
ต่อมา มังกรข้างซากัส
มีแบบกล่องไหม
call การนี้ได้เมื่อเรามี Duel Dragon ในช่อง drop ที่มีชื่อไม่ซ้ำกัน
06 ใช่ไหมเหลือ ได้ขีดหนึ่งอ่ะ
4 ใบหรือมากกว่า โอ้ วิธี call ยากนะ แต่ว่าพลังกับคีโคสูงมาก
เหลือได้ขีดหนึ่งเนี่ยครับ
โอ้โห7,000ที่สาม
มีชาโดกับมูราคุโมะนะครับ
ครับต่อเลยครับพี่ฮิว
ต่อมาตัวโดน nerf
ชาโด 23 ใบแล้วมูราคุโมะ
ฮะ
ตัวโดน nerf จากภาคเก่า
20 ใบ
เอาเหรอ
ใช่ มังกรกรงเล็บดาบวาลเคน ตัวเนี้ยความสามารถ อันนี้เลย AN แล้วก็ขีด turn เนี่ย มาจากคำว่า ability name per turn
อืม
ability name per turn ก็คือ
พออัพลิงก์เสร็จเราก็มาอัพ
การ์ดที่มีความสามารถที่เป็นชื่อ ability เนี้ย อย่างในกรณีของใบนี้ก็จะเป็น Beat Aura
โอเค
คลิปในคอมต่อนะครับ
จะใช้ได้แค่ turn ละครั้ง
อ๋อ
ต่อให้ตัวไม่ซ้ำกันด้วยนะ ถ้าชื่อความสามารถซ้ำกันก็จะใช้ไม่ได้
สมมุติเป็นตัวไม่ซ้ำแล้วใช้ความสามารถนี้ไปก่อนแล้ว
สมมติตัวนี้ลงไปเป็น Beat Aura ใช่ไหม
ตัวนี้จะใช้ได้ไหม อ่า
ถ้ามีตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ลงมาเป็น Beat Aura อีกก็จะใช้ไม่ได้ เพราะมันคือ ability name per turn ดูจากชื่อ ability ไม่ได้ดูจากตัว
โอเค
ยังไม่ได้อ่าน ability เลย
อร่อยอยู่อ่ะวิว
อ้าวโอเคครับ
นานกินทีอร่อยอยู่ว่ะไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
Bleed Aura เมื่อการนี้เข้าสู่สนามสามารถจ่าย1 gauge หากทำเราได้รับพลังชีวิต 1หน่วย
วิวบอกขอสุดท้ายกินเมื่อไหร่เมื่อวานของไอ
อ
ที่อย่างเงี้ยบอกเราได้รับพลังชีวิต1
วิวเนี่ย มันซื้อ
หน่วย
ืม
ทิ้งไว้
ก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรฮิว1หน่วย
ฮิว
<laughs> งงๆให้เขา เขียนคำมายังไงไม่รู้อะ
แต่ ต้องใช้ความเข้าใจกัน
ย่อบ้างไม่ย่อบ้างแต่คงทุกคนคงเข้าใจอยู่แล้วแหละ
อืม
Armor Knight Succubus call cost จ่าย1 gauge จากนั้นนำ Armor Knight ไม่เกิน1ใบจากช่อง drop เราเข้าสู่ soul monster นี้ แล้วก็มีความสามารถ soul guard เป็นใบที่ดูแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์ คือมันเป็นไซส์หนึ่งอ่ะ มันควรจะต้องเอามาเล่นกับเซอร์เบรัสได้อะแต่พอมันมี soul guard มัน <laughs> เอามาเล่นกับเซอร์เบรัสลำบากอะแล้วต้องจ่าย1 gauge ด้วย
อ่า
มังกรทุ่งหญ้า Grass Runner อันนี้ ability name per turn เหมือนกันคือ Beast Aura เหมือนกับตัวเมื่อกี้
แต่ความเท่ของแบบกุ้งกิ้งตัวละครนี้แม่มโคตร
อ๋อ
ก็เหมือน
เท่
คือสามารถเดียวกันเลย
เดิมเลยเมื่อการนี้เข้าสู่สนามสามารถจ่าย
เออ ถ้ามันมาไวกว่านี้ผมอวยยิ่งกว่า
1 gauge หากทำพลังชีวิตเพิ่ม1 หน่วย
ควาย
โอเคตาม
ดีแล้วมันอยู่ชุดสุดท้ายดีนะกุ้งกิ้งเนี่ย
ใบต่อมา มังกรทะลวงกาเอลคอก้า มีแค่ critical
ความ
DB03 แยกแองนะครับเดี๋ยวพี่เช็คให้แป๊บ
อย่างเดียวเลยจริงๆตัวเนี้ย
อือหือพลังไม่สูง
หนึ่งนะ พี่ว่ามันคงไม่ว่างเช็คแล้วเดี๋ยวพี่ดูเอง
ป้องกันไม่สูง critical
เป็นวานิลา วานิลาเยอะชุดแรกๆเนี่ย มังกรเหินฟ้าซิลไวท์
พลังตามนี้ครับ วานิลา ต่อไปหุย
มังกรสายลมโลหิต อีลิวซีกา
สวยอะ
หากเราสวมใส่ item อยู่การนี้ power บวก 1,000 ใบนี้ดีเหมือนกัน
อืม
พลังมันเยอะ เป็นแค่ไซส์หนึ่งเองนะ
อืม
แองเฟหมดครับพี่ขอโทษด้วยยังเติมไม่ได้นะ
ต่อมาอาร์เมอร์ไนท์กากอย
คุณ Y คุณ
ความสามารถนะครับ
RU คุณ
มีแค่ขี้อีกแล้วตัวนี้
RYU หมดนะครับ เวลซีบอกผมเป็นผู้ชอบสีทอง
ไปครับ
แสดงว่าเป็นราชาสิงโตอะไรงี้
มังกรนักล่าสีน้ำเงิน กากเอ้ยกาก
แสดงถึงอำนาจเขาเรียกว่า
ต้องออกเสียงโน้ตให้มันหน่อย
พวกบ้าอำนาจ พวกนี้จะไม่ค่อยมีอำนาจแต่จะบ้าอำนาจ
เดี๋ยวนะพื้นที่
แต่แรกหยอกหยอก
เต็มเดี๋ยวนะ
ต่อไปเวทมนต์จิตรวมศูนย์ เคาน์เตอร์ชาร์จ2 gauge
เวล10แนะนำให้ซื้อแบบกล่องครับ
ชัดง่ายๆอย่างนี้เลย
VB03
อ่านมาครับ
ดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เบอร์191
โอ้การดมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขอ
เดี๋ยวขอขยับนิดนึงขอขยับนิดนึง
ถ้าในเฟสนี้ผมชอบตัวที่ชื่อ
ไปได้ไปได้ไปได้ได้อยู่
กิลกาเมสอะพี่พงศ์สีทอง
ได้นะ
โอเค
ทองตัวไหนวะ นึกชื่อไม่ออก
วางไป
ปิดคลิปยังในบอล
ต่อกันครับ
BT12 เจอกันครับ
ต่อมาสายฟ้าพิฆาต cast cost จ่าย 2 gauge ทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่งที่มี defense 5,000 หรือต่ำกว่า
ฮายูบอก BT12 เจอกันเลยเอาแล้ว มันซื้อไปจริงๆด้วยนะฮายูไม่ได้โม้นะ
จะจ่าย gauge เยอะเหมือนกันนะ
จ่ายเกียรติเยอะ
แต่ก็มันตีต่อได้ไง มันไม่เหมือน Day of the Dragon อ่ะตีต่อไม่ได้
อ๋อ
ต่อมา ฝ่ามือประกบดาบ
ไหนว่าอ๋อนี่ไง
ฮายูบอก BT12 เจอกันเดี๋ยวมึงเจอกู
ฝ่ามือ
ไล่การนี้
เดี๋ยวมึงเจอกู
ประกบดาบ
ได้เมื่อคู่แข่งสั่ง
เดือนไหนเดือนกุมภา
item บนสนามคู่แข่งโจมตีเรา
เวล 10บอก
จ่าย 2 gauge แพงสำหรับผมผมว่าแพง
รอซะนานเชียว
เคาน์เตอร์ทำลาย item บนสนามคู่แข่งจากนั้น
แหม นึกหน้าแล้วขำเลยกูงานนี้
หากเราสวมใส่ item อยู่เล่นเป่ายิงฉุบกับคู่แข่งหนึ่งใบไอ้หนึ่งครั้ง
เฮ้ย
รอกูเดี๋ยวเนี่ยกูมา
หากเราชนะสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามค่า
อีก 4-5 เดือนเจอกู
critical ของ item หนึ่งใบบนสนามเรา
เฮ้ย
คือถ้าไม่ต้องเป่ายิงฉุบเนี่ยผมว่าดีแต่พอต้องจ่าย2
อืม
gauge แล้วต้องมาทั้งเป่ายิงฉุบเนี่ยมัน
เวล 10รอ
ไม่ดีเลยอ่ะ
เอามาวัดดวงต่ออีกนะ
เจอกันภาคดีครับผมแตก
อันนี้สุดยอดการใส่ Armor Knight ประกอบชิ้นส่วนนำ monster Armor Knight หนึ่งใบจาก drop เรากลับขึ้นมือ ถ้าเล่น
โอ้
Armor Knight ก็ต้องใส่4เลยใบเนี้ย
ขุดเลย
ขุดไอเซเบร่ามาเรื่อยๆเลย
โอ้โหนึกถึงภาพแล้ว
รวมพลังต่อสู้
เสียอย่างเดียว VBT03 ไม่ทัน
เคาน์เตอร์เลือก monster หนึ่งใบในสนามเราใน
ไม่ทันอะไรวะ
turn นี้ monster นั้นได้รับ power หรือ
ก็ยังมีอยู่นะ
defense ตามค่า
03อ่ะ
power ของ item ในสนามเรา และก็ counter attack
BT12 นี่นึกว่าบอลเกงกิช้าสนาด
อืม
เป็นใบที่ใช้ได้ทั้งรุกและรับ แต่เลือกบวกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ power หรือ defense
เฮ้ ยลุกแล้วรับทำอะไรวะ คู่ดัดบอร์ดสายลุก
เฮ้ย
แต่แนท
ไปต่อ
ต่อมา Duel Dragon เอ็นนันเผากฎแห่งการต่อสู้ เซต
อยู่บอก 110 เก็บได้แต่โค้ดหมด
ก็เอาไปไว้ ตรงช่องเซตนะ cast cost จ่าย1 gauge
เฮ้ยเก็บได้แต่เดี๋ยวใช้เรื่อยๆ
เมื่อคู่แข่ง link attack ใส่ Duel Dragon ของเราคู่แข่งสามารถจ่าย2 gauge หากไม่ทำยกเลิกการโจมตี
เฮ้ยใช้ เรื่อยๆคืนนี้อย่าหลุดอย่าหลุดฮายูอย่าหลุดนะ
อ่า
นั้น แล้วก็เราสามารถเซตกฎแห่งการต่อสู้เนี่ยในสนามได้เพียงแค่ใบเดียว
นี่มันคือจุดเริ่มต้นของยังกี้ <laughs> ปนเกต
โอ้รีวิวทุกใบเลยเหรอ
สวัสดีครับ
ทุกใบไหมหรือว่าข้ามไม่อยู่มันใช้ทุกใบเลยใช่ไหมโอ้บีทีนี่
ทุกใบ ต่อมา คืนแห่งความป่าเถื่อน
เถื่อน
ซาเวต
เซต1ครั้งต่อ turn active สามารถจ่าย1 gauge หากทำเรา heal 1หน่วย ตามนั้นครับหมดแล้ว
ต่อไปเฮ้ยยังมี
คุณเหมียวบอกว่า
นี่ไป
นี่ BT 10 ก็รอไม่ไหวละ
ก็ใช่ไงก็การนั้น
ถล่มพระสุธา
ถล่มพระสุธา
อายุบอกไป12ครับพี่น้อง
รายการนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง
ถ้าไปรอ BT 12 นี่ ไม่นอนร้องไห้รอ
จ่าย2 gauge เลือกทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่ง
เดี๋ยวเจอกูเจอกูนู่นปีหน้า
ต่อมาเป็น generic
มัน generic แล้วครับ
เราสิบอก
ใส่ได้ทุก world
ชาร์จเสร็จเขาหนีเขาไปภาคดีกันหมด
Bloody Hell การ์ดนี้จั่วการ์ดได้สูงสุด
เหมียวบอกจริงแต่แดด
3 ใบเท่านั้น จ่าย2 gauge เราจั่วการ์ด1ใบจากนั้นเราจั่วการ์ด1ใบตามจำนวน
กุ้งกิ้งมาไม่มีคนเล่นมีแต่คนนั่งดูลงกันหมด
buddy gift ที่หงายอยู่ใน buddy zone ของเราแล้วก็มี
ขู่ ให้ยูซะแล้ว
เฮ้ย
การ์ด name per turn
รอภาคดีเลย
การ์ด name per turn คือเราจะใช้การ์ดนี้ได้แค่
คุณ B1J บอกว่ามีมังงะ
turn ละครั้ง
ต้องมี
ศึกโลกเวทมนต์พลากล้ามไหมครับมีครับ
ขอ
อยากได้เล่มอะไรครับพี่มีไม่ครบแต่มีเกือบครบอ่ะ
ต่อมาเป็น 12 นักษัตร
อยากได้เล่มอะไรเดี๋ยวพี่
ปีเถาะซุยกะ
วิวทำแบบเอไว้ป่ะ
เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเลือก 12 นักษัตร1ใบในสนามเราใน
พลังกล้ามอ่ะ
turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power บวก 1,000 เมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีสามารถนำการนี้ออกจากสนาม
เดี๋ยวพี่ลงให้พลังกล้ามนะ อ๋อเล่ม6ไม่มีครับไม่ต้องหาครับ
กลับขึ้นมือ
กระโดดขึ้นมือนี่น้องกระต่าย
หมดไปจากโลกมันครับเล่ม6ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับรอเขาพิมพ์ซ่อมบริษัทบอกเดี๋ยวจะพิมพ์เร็วๆนี้นะครับ
ต่อไป เป็นการ์ดรีบีเฮ้ย
ดราก้อนสโลนบัลลังก์มังกรลีบี
ขนาดรีบีมายังเป็นสลอนอยู่เลย
ไม่ต้องสืบเลยครับเล่ม 6
รายการนี้ได้เมื่อ flag ของเราเป็นดราก้อนไอความสามารถของการนี้ไม่ถูกยกเลิก เราสามารถมี monster บนสนามไซส์รวมไม่เกิน 4 การนี้บนสนามไม่ถูกทำลายหรือนำกลับขึ้นมือโดยผลของการ์ดและก็ item ของเราไม่ถูกทำลายนำกลับขึ้นมือ
คุณ B1J ต้องรอพิมพ์ซ่อมอย่างเดียวเลยนะครับ เวลสิบอกว่าแล้วคิดว่าผม
หรือออกจากสนามโดย
กดทาวอส
การ์ด
BT11 ผมจะไปรอเล่นคุกกิ้งมาละ
นี่เทียบกับของเก่าคิดว่าเป็นไงบ้างครับพี่ฮิว
มึงมากูไปอย่างงี้ป่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่า
ดีขึ้นนะ
มันห้ามนำออกจากสนามโดยการ์ด
คุณเหมียวบอกชอบคำนี้หมดไปจากโลก
อ๋อ
การ
อายุบอก
คือถ้าจากกฎของการ์ดเนี่ยมันกันได้ไม่ครบถ้วน
ชื่อเต็มชื่อนี้ ชื่อเต็มชื่อนี้ใช่ไหมพี่
อย่างถ้าเกิดโดยการ์ดนี่ก็คือการจ่ายค่าคอร์สก็เอาออกไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ทำไมบอกว่าหมดไปจากโลก
โอ้
คือ
อ่ะต่อไปครับรีบี
แรกๆก็บอกว่าหมดครับ
นี่กองพลอากาศยาน
เติมได้ไหมครับ
วายุข้างหมายเลขศูนย์ฟ้าคำรามฟูบุกิมายุซูมิรีบี
ทางบริษัทเขาบอกทางบริษัทพิมพ์ซ่อมไหมครับ ทางบริษัทเขาจะมีไหมครับ ไม่ว่าการ์ดหรือการ์ตูนเขาจะถามกลับมาประมาณ 3-4 ครั้งอะเพราะเขาอยากได้ไง
คอคอสจ่าย 2 gauge หากการนี้มี soul 2ใบหรือต่ำกว่าการนี้ได้รับเวพลี่ลิง
พี่เลยบอกมันหมดไปจากโลกครับคราวนี้เคลียร์ก็เลยเฮ้ยเขาท่าไว้
แล้วก็เมื่ออาวุธเข้าสู่ การ์ด soul guard soul guard soul ของการ์ดใบนี้เราจั่ว1ใบและได้รับ
เลยตอบแบบนี้ไปเลย มันหมดไปจากโลก
life 1หน่วย ต่อจำนวนการ์ดใน soul การ์ดนี้กองพลอากาศยานทุกใบบนสนามเรา power บวก 3,000 แล้วก็ defense บวก
ไหนให้ยูบอกชื่อเต็มนี้ไหมครับ
อือหือ
3,000 แล้วก็มีความสามารถ perk
เดี๋ยวว่าชื่อเต็มมันเอาคุณเหมียวนอนมา
move double attack soulguard แล้วก็ life โดยการจ่าย 2 gauge
คุณเหมียวไม่นอนนะพรุ่งนี้ทำงานนะ5 ทุ่มนะคุณเหมียว
ต้องอธิบายให้ก่อนครับพวกนี้ perk อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่คนเล่นภาคเก่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่คนเล่นของใหม่นะอันนี้จะเป็นของคนที่
อืม
เล่นภาคเก่าๆ
ถ้าพี่บอลเนี่ยไม่รู้พี่บอลเล่นใหม่เนี่ยภาคเก่าไม่ได้เล่นพี่บอลเนี่ยมึงต้องอธิบายพี่บอลรู้เลยอย่างเงี้ย
อ่ะ
บอลอยากรู้เลยถามเลยนะ
เอออยากรู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าพ่อเองถามมาทำให้คนที่ไม่รู้ก็จะรู้ด้วย
อยากรู้อะไรครับอยากรู้อะไรครับ
ขอมาดูทีอยากรู้ตั้งแต่ไว้พอลลีลิง
อยากรู้ว่าทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ไอ้ฮิว
Weaponry Link เนี่ยคือมันเป็นเทคที่ติดตัวอยู่มันต้องไปอ่านคู่กับอาวุธ อาวุธเนี่ยมันจะบอกนำการ์ดไปที่เข้าสู่ soul ของการ์ดที่มีความสามารถ Weaponry Link
อ๋อ
นี่มันเลยกำหนดมา ถ้ามันมี soul เกินความสามารถ Weaponry Link มันก็จะหายไป แล้วก็จะเอาอาวุธเนี่ยยัด soul ไม่ได้ไง
โอเคครับต่อไป perk
Perk เนี่ยคือการเอา soul ของมันข้างใต้เนี่ย ลง drop ให้หมดเลยหรือเข้า gauge เนี่ยอันนี้ผมจำไม่ได้ผมไม่มั่นใจแต่คือการเคลียร์ soul เคลียร์
โอเค เดี๋ยว
soul ของตัวเอง
move นี่
move คือในช่วงเริ่ม Battle Phase ของแต่ละฝ่าย สามารถนำการ์ดเนี้ยเปลี่ยนช่องได้
LM King บอกว่าลิงโจ๊กเกอร์
ซ้ายขวากลาง
นั่นแหละ
5969 อันไหนดี
ถ้ามันเป็น
ข้าม
กว่ากันครับแนะนำหน่อย
ช่องว่างนะ
ซ้ายอ๋อตรงช่องว่างซ้ายไปขวาได้
มันเป็นคนละภาคครับ
ได้หมดเลย
แล้วพี่แนะนำ
อ๋อช่อง
เพียง
เล่น
ไหนก็ได้
แต่ว่าห้ามทับช่องที่มีคนอยู่แล้ว
69 ครับ 69 เนี่ยซื้อ 2 กล่องเล่นได้เลยนะครับ
โอเค double attack soulguard ดีเข้าใจแล้ว
เป็นลิงก์ดีลิสเตอร์ที่
ride ล่ะ ride ล่ะ
ride อะไรอะ
เกือบ full เลยครับ
ใน ride อ๋อ ride
ก่อนที่ BT04 จะออกแค่
คือการนำตัวเนี้ยปกติมันเป็น monster ใช่ป่ะ
2 กล่องนี้ full แล้วนะสำหรับ delete นะ
อ่า
ถ้ามีความสามารถ ride คือจ่าย gauge จากความสามารถ
แล้วก็ไปซื้อ
ride เนี่ย
ถ้าอยากเสริมจะ
แล้วนำมันลงไปสวมใส่
ไม่ต้องเสริมหรอกเอาแค่นี้แหละ
เปรียบเสมือนเป็นอาวุธ
ขำๆ
ว้าว
หรือก็ไม่ก็ไปซื้อแยกลิงก์ของ BT04 แล้วก็
โอเค
BT08 อีกทีหนึ่ง
เกิดอะไรเนี่ย
ก็จะได้เสริมลิงก์
ของคนนี้เยอะเหมือนกัน
delete
ต่อไปเลยครับรีบีตัวต่อไป
ต่อมา Overcase Rebi
อันนี้ของ
สามารถเซต Overcase เนี่ยได้เพียงหนึ่งใบเท่านั้น
บอล ลิงก์ BT04 มีลิงก์ delete เปล่าวะ ใช่ไหม
ถ้ามี monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามเราการ์ดใบนี้จะไม่ถูกนำออกจากสนามโดยผลของการ์ดคู่แข่งและไซส์บนสนามของเรารวมกันได้ไม่เกิน 6 ความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง
ใช่นะโอเค 59นี่ทำอะไรไม่ได้นะ 69 เนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยครับ และอีกอย่างมันคนละภาคกันด้วย 59 เป็นภาคเก่า 69 เป็นภาคใหม่นะเป็นภาค V เพิ่มอีก 10 บาทเลยครับ ได้ของใหม่แล้วเก่งกว่าเยอะ
เมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่ายสามารถ call มังกรไร้เทียมทานไซส์ 4 หรือมากกว่าจากมือของเรา
อายุบอกสวินแห่งแสงอรุณ กุ๊กควิน
กองการ์ดหรือช่อง drop เราหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ได้
ใช่ไหมไม่รู้ ชื่อเต็มๆไม่รู้
ของมังกรไร้เทียมทาน
คุณเมียวบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ไปสายได้ทะแดด
ต่อไปสุดท้ายของชุดนี้
ต่อมา
เอานี้ใส่ให้ยู
เลย
ไนจูวันรีบี
มาใช้นะอายุพรุ่งนี้โดดได้ทะแดด
ไนจิวัน
cast cost จ่าย1 gauge การ์ด name per turn
59 เป็นภาค G 6 69 ภาค
จั่วการ์ด 2 ใบหากเรามี
V
Night One ในช่อง drop เราจั่วเพิ่มอีก1ใบหรือ
คุณเมียวบอกว่าตั้งนาฬิกาด้วยไม่สายแน่นอนอ้าวไหนบอกไปสายได้
นำ Night One จาก drop เรา1 ใบกลับขึ้นมือ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะความสามารถที่2เนี่ย
อะไรของคุณเหมียว พยานคนนี้
เดี๋ยวนะไนวันรีบีหมายความว่าเราต้องมีไนวันธรรมดา
ให้การกลับกล่องนะครับ
มีหรือไม่มีก็ได้ ถ้าไม่มีก็จั่วแค่2ไง
อายุบอกเก็บ150
แล้วกรณีนี้มันจะนับเป็นชื่อถ้าเกิด
ใช้ซื้อ BT03 เลยนะ
คนละ
สมมติเรา
เอาเลยลุย
ชื่อไงรีบีจะไม่ซ้ำกับชื่อเดิม
อายุบอก 50 บัดดี้
โอเค
ND ไหมอ้าวท้าแล้วเรียกแล้วยังไง 50
ครับตามนั้นเลย ก็
แต่ผมเสียดายที่ว่าภาค
มีเท่านี้เนาะของ
V มันรีบไปหน่อยมันมี
ขีดหนึ่ง
ครับ
สัตว์อื่นเพียบเลย
ของ ชุดนี้
แต่มันมาไม่ครบ
ของเจ้าชุดนี้เป็น
ใช่ เก็บตังค์ซื้อมังงะ
BFN ขีด
ยังไม่เล่นบัดดี้เออนะ
bt01-1 นะครับก็มี Dragon World Danger World แล้วก็จะมี Generic แล้วก็การ์ดรีบีมาอีก มีนักสัตว์ด้วยนักสัตว์หนึ่งใบ แล้วก็จะการ์ดรีบีสี่แบบ ก็ผ่านกันไปแล้วเดี๋ยว เราไปชมขีด2กันต่อนะครับ
คลิปที่สามบอกด้วยเป็นคลิปที่สาม
นี้ขีด2จะเป็นคลิปที่3ครับส่วนอันนี้เป็นคลิปที่2
โชว์การ์ดให้เขาดูด้วยบอล เออเนี่ยบอกรหัสเขาอีกทีนึง
เดี๋ยวขีด3เรามาดูชุดนี้ครับ
โอ้บอกกันสดๆตรงนี้เลย
BFN ขีด bt01-2 กันต่อโอเค คลิปนี้เราไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วไปชมกันต่อนะครับปิ๊งปอง